เรียกที่รัก
เรียกคุณเหรอ
ไม่ใช่
อ๋อไม่เรียก
เรียกที่รัก
อ๋อเรียกที่รัก อุ้ยตาย
บนกระแสโลกออนไลน์ตอนนี้นะคะคงไม่มีใครมาแรงเท่ากับแฮชแท็กต่ายชุติมาที่ล่าสุดนะคะหลังจากรายการแย่งซีนทางช่อง แปด ได้ออนแอร์ยอดวิวเนี่ยก็ปังขึ้นทะลุ หนึ่งจุดเจ็ด ล้านวิวภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง จนติดเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่งในไทยนะคะ งานนี้รายการคนดังนั่งเคลียร์ทางช่อง แปด จึงไม่พลาดจะเชิญตัวสาวต่ายชุติมามาสัมภาษณ์เจาะลึกมากขึ้น แบบเคลียร์ชัดจัดเต็มกับประเด็นใหม่ เพราะหลายคนนะคะมองว่าเธอเนี่ยเกาะกระแสสามีเก่ากลับเข้าวงการ เป็นต้นเหตุให้พิธานะคะถูกฝ่ายตรงข้ามโจมตีเพราะมีอดีตกับตัวเองและคิดเห็นอย่างไรกับสวที่ดูจะไม่แต่งตั้งพิธาขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรี พร้อมตอบถึงประเด็นล่าสุดนะคะที่ถูกขอแต่งงานผู้ชายคนนั้นต้องพร้อมขนาดไหนค่ะ โดยเริ่มถามว่ามีคนบอกกันถ้าวันนี้เธอยังเป็นสามีภรรยากับคุณพิธา เธอจะกลายเป็นว่าที่สุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งของเมืองไทย ชีวิตเธอจะเปลี่ยนเหมือนซินโดเรลล่าเลยนะ ซึ่งต่ายชุติมานะคะได้เผยว่าเราคิดว่าเราเนี่ยไม่เหมาะกับตรงนั้น เป็นตัวเราเป็นแบบนี้ดีแล้วในทุกวันนี้ค่ะก่อนจะถามต่อว่าแต่ผู้หญิงบางคนมันก็ต้องคิดนะ มีแวบบ้างไหม อุ๊ยโชคดีนะ ไม่งั้นวันนี้ฉันต้องใส่ชุดไทย ต้องทำทุกอย่างแล้วอะไรแบบนี้คิดเยอะไหม จากเรื่องนี้นะคะ ต่ายชุติมาค่ะได้เผยว่าไม่ได้คิดเยอะเลยค่ะ ก็คิดว่าเราอยู่ในจุดที่แฮปปี้ของเราแล้วทั้งนี้นะคะถามว่าฉันเห็นเธอเนี่ยไปยืนตรงป้ายที่มีสีส้มแล้วมีเบอร์พรรคแล้วโพสต์จงใจทำเพื่อเขาหรอโดยต่ายชุติมานะคะได้เผยว่าก็ support เขาแหละในช่วงที่เขาหาเสียงแบบเชียร์พรรคนี้อะไรแบบนี้มีอะไรก็ช่วย repost ให้เขา นอกจากนี้นะคะยังขยี้ต่อว่าเขามีบอกไหมคุณต่ายช่วยโพสต์ให้ผมหน่อยนะ ช่วยโพสต์รูปนี้ทีคลิปนี้คุณช่วยแชร์ให้ผมหน่อย จากเรื่องนี้นะคะต่ายชุติมาก็ตอบแค่สั้นๆค่ะว่าไม่มีค่ะต่อมานะคะก็ถามว่าฐานะที่เราเนี่ยเป็นเพื่อนกันทั้งสองคนถึงแม้จะไม่ใช่ชีวิตคู่กัน มีการพูดคุยและให้กำลังใจกันบ้างไหมในเรื่องการหาเสียง ซึ่งต่ายชุติมานะคะก็ตอบทันทีว่ามีบ้างที่แบบส่งข้อความไปทำได้อยู่แล้วสู้ๆนะให้กำลังใจค่ะ ทั้งนี้ค่ะถามต่อว่าถามตรงๆ เธอว่าเขาเนี่ยเหมาะกับการเป็นนายกรัฐมนตรีไหมงานมันหนักนะเธอดูตัวเขาก็ไม่ได้ใหญ่โตมโหฬารดูไม่บึกบึนหน่อมแนมจากประเด็นนี้นะคะต่ายชุติมาค่ะก็เผยว่าเขาแอบบึกเปล่าก็คิดว่าเหมาะนะคะ เพราะเขาเป็นคนที่ทัศนคติกว้างไกลมองการไกล แล้วเขาเป็นคนที่ตั้งใจทำงานมากค่ะก่อนที่จะถามต่อว่าแต่ สองสาม วันนี้เห็นประเด็นสวออกมาคนที่ได้คะแนนสิบกว่าล้านก็อาจไปได้เป็นนายกรัฐมนตรี คุณต่ายเห็นสวที่บางคนเขาไม่แฮปปี้ไหม ซึ่งต่ายชุติมานะคะก็ตอบว่าใช่อันนี้ก็เข้าใจเหมือนกัน เพราะประเด็นนี้ก็รู้สึกว่าทำไมไม่เคารพเสียงของประชาชนทั้งประเทศอะไรแบบนี้ ถ้าไม่งั้นก็ไม่ต้องเลือกตั้งตั้งแต่แรกก็คือทำเลือกตั้งสองร้อยห้าสิบคนไปใหม่จบถูกไหม ก่อนที่จะถามต่อว่าพูดได้ตรงใจคนค่อนประเทศเลย แต่บางคนเขาอาจจะไม่ชอบคำพูดนี้ก็ได้นะ โดยต่ายชุติมานะคะก็เผยว่าเข้าใจมันก็มีทั้งสองฝ่ายเนาะชอบกับไม่ชอบ อันนี้ก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวค่ะ และพอถามว่าอย่างไรก็คิดว่าเสียงส่วนใหญ่ของประชาชนน่าจะได้รับฟังใช่ไหม เรื่องนี้นะคะต่ายชุติมาก็ตอบว่าใช่ เพราะว่าทุกคนเนี่ยเขาตั้งใจและเคารพสิทธิของตัวเอง แล้วรู้ว่าเราเนี่ยมีหนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงที่จะไปสามารถเลือกผู้นำของประเทศได้ ทุกคนก็อยากเห็นการพัฒนาของประเทศไปในทางที่ดี ในทางที่แบบสู้ประเทศอื่นเขาได้ แล้วทุกคนก็ตั้งใจออกไปเลือกแล้ว ทำไมต้องมีก๊อกสองอย่างนี้ค่ะ ก่อนที่จะถามว่าไม่รู้ว่าจะไปเขี่ยถ่านไฟเก่าหรือเปล่า ขออนุญาตถามตอนจีบกับคุณพิธา คุณรู้จักเขากี่ปีแล้วคะ จากเรื่องนี้นะคะ ต่ายชุติมาค่ะได้เผยว่าตั้งแต่เราอยู่มหาลัยค่ะ เขาสนใจทางการเมืองตั้งแต่ตอนไหน เขาก็เคยเล่าให้ฟังว่าเขาสนใจตั้งแต่ประถมแล้วค่ะ เวลานั่งดูข่าวการเมืองตั้งแต่อยู่นิวซีแลนด์ เขาก็เหมือนเป็น passion ความฝันของเขาในเรื่องนี้เลยค่ะ พอถามต่อว่าเขาแก่กว่าคุณต่ายกี่ปีคะ ซึ่งต่ายชุติมานะคะก็ตอบว่าเจ็ดปีค่ะ เวลาเรียกคุณพิธาเนี่ยเรียกว่าอะไร ก็เรียกว่าที่รักแล้วก็มีการเขินอายนะคะ แต่วันนี้ไม่ได้เรียกแล้วไม่หมดเพียงเท่านั้นค่ะ ก็ถามต่อว่าคุณพิธาเป็นหนึ่งในคนทั้งประเทศจับตามอง แล้วมีคุณต่ายลางๆอยู่แบบนี้ เดียนว่ามันอดไม่ได้ที่จะมีคนพูดถึง อยากรู้อยากเห็นคุณต่ายรู้สึกอย่างไร เพราะเราก็อยู่นิ่งๆเงียบๆมานานแล้ว จากเรื่องนี้นะคะ ต่ายชุติมาได้เผยว่าก็ไม่ได้คิดอะไรมากค่ะ รู้สึกว่าเหมือนจังหวะชีวิต คนเรามันก็แบบนี้มีขึ้นมีลง เดี๋ยวทุกอย่างผ่านมาก็ผ่านไป เดี๋ยวมีความสุขทุกข์สลับกันไป มันเป็นสัจธรรมค่ะก่อนจะถามว่ารู้สึกปงๆหรือเปล่านะคะ ทางด้านต่ายชุติมาก็ได้เผยว่าก็ทุกอย่างมันไม่จีรังค่ะ ถ้าเราไปยึดติดมากไป มันก็จะทุกข์ อยากใช้ชีวิตทุกวันให้มีความสุข พยายามโฟกัสอะไรที่เรามีความสุขดีกว่า ถ้ามันไม่ใช่ความจริง หรือทำให้เราเนี่ยเดือดร้อน จนมาเคาะประตูหน้าบ้านเราก็ช่างมันเถอะ นอกจากนี้นะคะก็ถามต่อว่ามีคนบอกว่าคุณต่ายเนี่ยมาเกาะกระแสคุณพิธาจริงหรือเปล่านะคะ ซึ่งต่ายชุติมาค่ะก็เผยว่าอันนั้นก็แล้วแต่คนจะคิด เราก็แค่เล่น ไอ จี ของเราเอง เราก็มีพื้นที่สื่อพื้นที่ของเราค่ะ พอเราเล่นเหมือนที่คนอื่นเล่น มันเกิดเป็นกระแสเข้ามา เราก็ห้ามอะไรไม่ได้ มันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นโดยธรรมชาติค่ะพอถามต่อว่ามีคนมาติดตาม ไอ จี เยอะขึ้น เรารู้สึกอย่างไรบ้าง มีคนสนใจเรามากขึ้นจากประเด็นนี้นะคะ ต่ายชุติมาก็เผยว่ารู้สึกทุกอย่างมันมีทั้งข้อดีข้อเสีย เราก็พยายามโฟกัสในข้อดีของมันค่ะ แต่มันมีคนที่คอมเมนต์แรงจัดการยังไง ก็มีบ้าง ก็ดูแล้วผ่านๆไปเฉยๆ ไม่ได้มีอะไรค่ะ ยกเว้นถ้าบางอันมันรู้สึกว่าเขาพูดคนละเรื่องเลยกับความเป็นจริง เราก็อาจจะไปตอบบ้างว่าความจริงมันเป็นแบบนี้นะ อะไรที่มันมากเกินไปไม่รู้อะไรเลย แล้วพิมพ์เหมือนรู้ก็จะบอกทั้งนี้นะคะถามต่อว่าอะไรที่เราโพสต์ในโซเชียลคุณพิธามาคอมเมนต์มากดไลค์อะไรบ้างไหม ทางด้านต่ายชุติมาก็ตอบทันทีว่าไม่มี เห็นแค่มาส่องสตอรี่ค่ะ แสดงว่าเขายังติดตามหวงอยู่ห่างๆ ซึ่งต่ายนะคะก็บอกว่าอย่าใช้คำนั้นเราก็ไม่รู้ว่าเขาดูเพื่ออะไร ก่อนจะถามต่อว่าตอนหนุ่มๆเนี่ยคุณพิธาหล่อไหมคะ เรื่องนี้นะคะต่ายชุติมาก็เผยว่าหล่อมากค่ะ ก็มีรูปอยู่ทางอินเทอร์เน็ต และพอถามว่าคำพูดที่คุณพิธาชอบพูดว่าเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวรู้สึกอย่างไร เรื่องนี้นะคะต่ายชุติมาก็เผยว่าเขาพูดพ่อเลี้ยงเดี่ยวเราก็เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวค่ะก่อนจะถามต่อว่าตอนที่เราไม่เป็นสามีภรรยากัน เราตกลงแบ่งกันดูแลลูกอย่างไร เรื่องนี้นะคะต่ายชุติมาก็เผยว่าก็คนละครึ่งค่ะ อย่างเปิดเทอมศุกร์ถึงจันทร์ลูกก็จะอยู่กับเรา แล้วก็ปิดเทอมจันทร์ถึงศุกร์ลูกก็จะอยู่กับเราค่ะ ถามว่าห่วงไหมมันก็มีอยู่แล้วค่ะ ความเป็นห่วงของแม่ทุกเรื่อง อย่างเรื่องเล็กๆ อย่างเรื่องใหญ่เรื่องความสะอาด เป็นห่วงทุกอย่างที่บอกเป็นห่วงจนเครียด แต่ก็รู้สึกว่าถ้าเราทำอะไรไม่ได้ณจุดนั้น เราก็ต้องถอยออกมาก้าวหนึ่งแล้วก็ดูแลในส่วนของเราให้ดีที่สุดค่ะต่อมาถามว่าความรู้สึกของต่ายอยากจะพูดอะไรกับใครบ้างไหมที่ชอบเข้ามาคอมเมนต์ในในสิ่งที่ต่ายไม่แฮปปี้แล้วก้าวก่ายความเป็นส่วนตัวไหมซึ่งเรื่องนี้นะคะต่ายชุติมาก็เผยว่าจริงๆอยากให้ทุกคนเนี่ยแต่ไม่ใช่เฉพาะกับเรานะเคารพในสิทธิของคนอื่นอะไรแบบนี้แล้วก็รู้สึกจริงๆเรื่องของคนอื่นไม่จำเป็นก็ไม่ต้องพูดเหมือนการนินทามันไม่รู้จะพูดไปทำไมยิ่งเป็นเรื่องที่แบบรู้ไม่จริงแล้วเอาไปพูดคนอื่นเขาเสียหายมันก็ไม่ดีค่ะถ้าไม่รู้อะไรจริงก็อย่าพูดดีกว่าและก็ถามต่อนะคะอยากบอกอะไรกับคุณพิธาหากเขาได้ดู ซึ่งต่ายชุติมานะคะก็ได้เผยว่าก็คงต้องบอกว่าก็ขอแสดงความยินดีในความสำเร็จด้วยค่ะ เพราะเขารอวันนี้มานานก็ขอให้กำลังใจให้รักษาสุขภาพด้วยจะได้มีแรงดูแลประชาชนนอกจากนี้นะคะก็ถามต่อว่าคุณพิธาตอนนี้อยู่ในที่สว่างคุณมีความรู้สึกยังไงคะที่ฝั่งตรงข้ามเขาอาจจะไม่ชอบคุณพิธาและค่อยมาขุดคุยในเรื่องของคุณมาเป็นอุปกรณ์ในการทำร้ายคุณพิธาจากประเด็นนี้นะคะต่ายชุติมาก็เผยว่าอันนี้ต้องบอกให้เขาแยกแยะประเด็นเรื่องส่วนตัวกับเรื่องของการทำงานรู้สึกแบบมันไม่แมนในเวทีการเมืองแล้วแบบเอาเรื่องส่วนตัวเราไปเป็นเครื่องมือในการทำร้ายเขาอยากให้ใช้ประเด็นนี้ในการทำงานหรือฝีมือในการทำงานต่อสู้กันมากกว่าค่ะคุณต่ายไม่ใช่ชีวิตคู่กับเขามาห้าปีแล้วจะรื้อฟื้นทำไมมันไม่ยุติธรรมกับต่ายจริงๆมันไม่ยุติธรรมทั้งคู่เลยเรารู้สึกว่าสู้กันซึ่งซึ่งหน้าดีกว่าค่ะก่อนจะถามต่อว่าผู้ชายคนใหม่ที่เข้ามาในชีวิตต้องเป็นแบบไหนเรื่องนี้นะคะต่ายชุติมาได้เผยว่าจริงๆชอบคนจิตใจดีสุภาพอารมณ์ใจเย็นชอบคนที่ดูแลจิตใจเราได้ให้คำปรึกษาได้เขาต้องทำให้คุณภาพความคิดของเราเนี่ยดีขึ้นค่ะแล้วถ้าคุณภาพความคิดของเราดีขึ้นคุณภาพชีวิตของเราก็จะดีขึ้นด้วยค่ะก่อนจะถามต่อว่าที่ผ่านมาชีวิตคุณต่ายและคุณพิธาไม่สามารถเดินไปต่อได้อยากจะพูดไหมคะสาเหตุของมันทั้งหมดเลยเกิดจากอะไรซึ่งต่ายชุติมานะคะก็เผยว่าน่าจะเกิดจากเราเนี่ยไม่สื่อสารด้วยค่ะเหมือนว่าฝั่งหนึ่งเนี่ยยวนยวนยอมยอมให้ปัญหามันผ่านไปบางทีมันกลายเป็นสะสมอะไรแบบนี้ค่ะก็ได้ประสบการณ์มาว่ามีอะไรก็ควรจะพูดออกมาตรงๆมีอะไรก็ปรึกษากันค่ะอย่างไรก็ตามนะคะก็ได้ถามทิ้งท้ายว่าถ้ามีผู้ชายคนนึงมาคุกเข่าขอแต่งงานเอาแหวนเพชรมาให้ด้วยเราจะตัดสินใจแต่งงานเลยไหมคะจากเรื่องนี้นะคะต่ายชุติมาค่ะก็เผยว่าเราก็ต้องดูก่อนว่าณจุดจุดนั้นเรามั่นใจกับเขามากน้อยแค่ไหนถ้ามั่นใจก็คงเซเยสแต่ถ้ายังไม่มั่นใจก็คงต้องคอยดูกันก่อนก็เรียกได้ว่ากระแสต่ายชุติมานะคะไม่เคยแผ่วลงสักนิดค่ะงานนี้แม่ได้ออกมาเปิดใจแบบหมดเปลือกถึงอดีตสามีทิมพิธากับอีกมุมมองความน่ารักที่หลายคนไม่เคยรู้ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ทางช่อง YouTube TOP DARA ด้วยนะคะ